เฮ้ยใครมาทำอะไรไว้วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เอาไฟมันสว่างสว่างไปเลย เฮ้ย ใครอะ คุณผู้ชมซ้ายหรือขวา เอาโหวตๆหน่อยจะให้ผมไปทางซ้ายหรือทางขวาก่อนนะครับ ดูบางห้องเนี่ยก็ยังของแม่กุญแจอยู่เลยทุกคน เฮ้ย ไม่หลอนยังวะ แล้วดูนะครับ อุ้ยใครอะ เฮ้ย เอาใจผมไปซ้ายหรือไปขวานะครับพิมพ์มานะครับพิมพ์มาให้เวลาสามสิบวินะครับผม เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว สวัสดี มันมีเสียงอะไรตรงเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะ เฮ้ยทุกคน ดูสิ ของเต็มเลยอะ ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย ตู้เย็น เฮ้ยมีเส้นผมด้วยอุ้ยเจ้าขนลุก ขนลุกอะ ดูดิ น้ำดื่ม ยังอยู่ เสียงอะไรวะ มีเสียงพม่าเฮ้ยพม่าเหรอ เฮ้ยขนลุกว่ะเฮ้ย เฮียอะไรวะ เฮ้ยทุกคน มันขนลุกงี้วะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ดู เฮ้ยผม มิงกะลาบา เนี่ยทุกคนครับ แปลกไหมของเขิงอยู่ครบหมด แล้วเขาไปได้ไง เฮ้ยเดี๋ยว เชี่ย แล้วดู มันเหมือนห้องถูกงัดหรือเปล่า โอ้ยเหี้ยตกใจ ตกใจ นึกว่าใครอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่คนหลอนเลยวะ เฮ้ย เดี๋ยว คุยน่าจะเป็นรูปคน คน โอ้ย ใครอะ เดี๋ยวจะไปกันอย่างเงียบๆเลยนะครับทุกคน ฝากแชร์ด้วยครับ ขอสักห้าร้อยคนได้ไหมวันนี้ ใครวะ เฮ้ย ชื่อใครวะ ใครอะ ใครวะ ในห้องชั้นบน ใครครับ กูยังไม่ได้ไปฝั่งนู้นเลยเนี่ยแค่ฝั่งนี้ก็เอาแล้ว เฮ้ย เสียงในห้องเลยชัดเลย เฮีย เฮ้ยตู้ เฮ้ย ใครอะ สวัสดีทุกๆคนนะครับแชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ให้หน่อยนะเฮ้ย เฮ้ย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 นกนกนกเชี่ยเฮ้ย มึงบินมาทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ยขออภัย ไอ้บ้า มึงจะบินมาทำไมเนี่ย ขออภัยนะครับอาจจะเฮ้ยใครวะ เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ร้อนวะ คืนนี้ ไม่น่าจะมีไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีคนไร้บ้านคนจรหรือเปล่า เฮ้ย เสียงแรงไหนวะ มันมีเสียงอะไรอะ เดี๋ยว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  มันเหมือนมีเสียงคนจุปาก มันเหมือนมีเสียงคนจุปาก ใครจุปากวะ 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 ใครอะ ไอ้ชื่อและเสียงใครอะ เฮ้ย เสียงใครวะเฮ้ยเดี๋ยว ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับทุกคนเฮ้ย ใครอะ ใครครับ คนเปล่า เฮ้ยเฮียนึกว่าลูกห่อศพ ตกใจ เฮ้ยเชี่ยหายใจไม่ทั่วท้องทุกคน หายใจไม่ทั่วท้องเลยวะ เสียงโคตรดังเลย เสียง เสียงใครวะ ใครวะ ไม่ค้างนะครับใครบอกค้างถ้าค้างไปเปลี่ยนโปรโมชั่นเน็ตนะ เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลังนี่เป็นป่าเลยนะทุกคน แม่งโคตรร้อนเลยกูยังไม่ได้สำรวจอะไรขนาดนี้เลย ทุกคนครับแชร์หน่อยนะครับขอสักห้าร้อยท่านได้ไหม เฮ้ย เสียงใครจูบปากวะ เสียงใครจูบปากวะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ยตกใจ นึกว่าใครยืนอยู่ตรงนี้ นึกว่าใครยืนอยู่ตรงนี้ โอ้โห ใครครับเฮ้ย หลังใครไวๆหลังใคร เมื่อกี้เห็นเป็นหลังคนเลย เฮ้ย อะไรวะ เหมือนหลังคนเลยอะ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ มาแล้วฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีหลังใครไวๆแวบเข้าไปตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยหลอนว่ะ เดี๋ยวเราสำรวจชั้นนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นบนกันนะครับ แต่บอกเลยว่าน่ากลัวมากเลยทุกคน คือแบบ แต่ละห้องแต่ละห้องมันลุ้นตลอดเลยว่าเฮ้ย นี่แหละข้างหลังนี่แหละเนี่ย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 แถวแถวเนี้ย คือมันลุ้นตลอดเลยว่าไอ้เหี้ยกูจะเจอกับอะไรวะห้องนี้ห้องนี้ไปกูจะเจอกับอะไรวะ คนคิดดูแล้วกัน เปิดได้ไหม โอ้ยเฮ้ยทุกคน อะไรวะเนี่ย ดูจะเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมวะ เดี๋ยว เฮ้ยเข้าได้เปล่า โอเค เฮ้ยทุกคน โอ้ย โคตรสุดเลยว่ะ เฮ้ย แต่ใครอยู่หลังวะ ใครอยู่หลังวะ เฮ้ย เฮ้ย เก็บก่อน เฮ้ย โคตรลุ้นเลย เฮ้ย เชี่ยใครเดินผ่าน เฮ้ย กระเป๋าตังค์ยังอยู่เลย กระเป๋าตังค์ยังอยู่เลยอะ เดี๋ยว พระสมเด็จ ทุกคน น่ากลัวมากเลย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไลฟ์ ไฟพี่หนึ่งแสงจ้าจัดทำให้ไม่สามารถปรากฏตัวอ๋อ ไฟมันจ้าไปใช่ไหม เฮ้ย เชี่ย แล้วรถไฟดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนก มึงจะบินมาทำไม ตั้งกล้องได้ครับเดี๋ยวมาจัดตั้งกล้องให้นะทุกคน โลนี้น่ากลัวนะใช่ครับ น่ากลัวมาก เดี๋ยวเราเดินไปตรงบริเวณนู้นกันดีกว่า คนเดียว เฮ้ย ไปกันอย่างเงียบๆนะครับเฮ้ยนะ เฮ้ย แชร์หน่อยนะครับทุกคนขอสามร้อยได้ไหมวันนี้ เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้กันนะครับเมื่อกี้เรา สำรวจกันตรงนี้แล้วจริงๆอยากจะเข้าห้องนี้มากนะแต่ดูนะทุกคนกุญแจเขาล็อกไว้นะ คือ เฮ้ย มันไม่เคยโซ่โซ่จ้องจ้องมองมาเลย ขอกำลังใจหน่อยนะทุกคน ใครจะเปย์อะไรก็เปย์มานะครับขอกำลังใจหน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยว ห้องนี้ทำไมมันปิดตายวะ เฮ้ยเดี๋ยว คุณ ไปห้องนี้มันไม่มีประตูทางเข้าอ่ะ เดี๋ยว ไปนะครับ เฮ้ย หายใจไม่ทั่วท้อง หายใจไม่ทั่วท้องเลย ใครครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมรู้สึก รู้สึก กระอักกระอ่วนยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน หายใจไม่ทั่วท้องแล้วอะ ทุกคนฝากกดแชร์ไปหน่อยนะครับ หายใจไม่ทั่วท้องเลยเฮ้ย เฮ้ยใครวะ หายใจไม่ทั่วท้องแล้วตอนนี้ ปกติตึกนี้ผีเยอะมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์แบบนี้ เรื่อยๆนะครับ จะให้ทุกคนเดี๋ยวต้องบางทีอาจจะต้องกลับมาซ้ำนะครับเพราะว่าตึกมันใหญ่มาก เดี๋ยวผมต้องกลัวว่าแบบ โผล่ๆไปเดินๆไปมีใครโผล่เข้ามาอย่างเงี้ยผีไม่กลัวเฮ้ยเดี๋ยว เอฟ ซี หายใจไม่ทั่วท้องเช่นกันขอบคุณมากครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันเหมือนห้องมันทะลุถึงกันได้เหรอ แล้วทำไมประตูมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วเหมือนผ้ายันแปะเต็มไปหมดเลย เฮ้ยแสดงว่าตึกนี้ผีต้องดุมากนะครับ แล้วผมคือเชื่อว่าตึกนี้มันจะคล้ายๆตึกบุปผาราตรี โอ้ย โอ้โหทุกคน ดูห้องนี้สิ ดูห้องนี้สิ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยขนลุก เฮ้ยใครขนลุกบ้างอะ โอ้โห เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยสภาพ โอ้โห สภาพแม่งสุดจริงว่ะ โอ้โห โอ้โหเฮียง เฮ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณชม ออกก่อนออกก่อน ทุกคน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  เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็น เหมือนมีเงายืนตรงหน้าต่างอะ ไม่รู้ยังไง ใครวะ อยากแบบ สุขจ้า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคน เฮ้ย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  เฮ้ยเสียงมาตลอดเลยว่ะ เสียงมาตลอดเลย โห เดี๋ยว ตึกนี้ผีดุจนไม่มีใคร ใช่จนไม่มีคนจรมาอาศัยใช่ไหม คือตอนนี้ผมลุ้นมาก แล้วไฟฉาย อย่าเพิ่งหมดนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงผู้หญิง เฮ้ยมีเสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิง โอ้ยทุกคนคืนนี้เดินเดินทั้งคืน ก็ ไม่หมดแน่บอกเลยทุกคน โอ้โหอันนี้แค่ชั้นเดียวนะเนี่ย ไม่แน่ใจเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนทุกคนทุกคน เฮ้ยหลอนมากเลยวะ เฮ้ยคือมัน คือความรู้สึกมันเนี่ยเหมือนกับ เฮ้ย คือไม่ไม่ไหวแล้ววะทุกคน ทุกคนผมไม่ไหวแล้ววะผมหายใจไม่ทั่วท้องเลยตอนเนี้ย คือตรงเนี้ยประเด็นคือมันไม่มีทางเข้าทุกคนห้องเนี้ยมันเหมือนไม่มีทางเข้า เฮ้ย เฮ้ยวะ ใครอะ เฮ้ยผมรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วว่ะทุกคน ทุกคน ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ลงก่อน ไม่มัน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 เสียงมันมันผมรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วตอนเนี้ย มันมันเสียงมันมันคือมันเสียงอย่างเงี้ยผมกลัวเป็นคนจรไง